มากวนนกย่ำเขาเข่าหั่งซะเนาะ แม่ปลาค่ะสั่งบักฮุง บักฮุงมันจะเฮิมแล้วเนาะ นี่มันมันเฮิมบ่เนี่ย หรือตะเว้นซองมันนี่ เอาไว้คืนนึงนี่มันอาจจะเหลืองเร็วนะคะ บิดเลย โน่นอีกต้นนึงอยู่โน่นค่ำแล้วค่ะเลี้ยวบ่ค่อยเห็นละ เพิ่นจะเอาไปนึ่งปลาค่ะ นี่เพิ่นสั่งบักฮุงเฮิม มื้อเช้านี่ก็เบ็ดบักฮุงสุกไปแล้วค่ะ ย่านงูอยู่เด้อเนาะ เอามาเฮี้ยงไว้กับบักฮุงสุกค่ะเด็ดมื้อเช้านี่ บ่อึดบักฮุงกินเลยค่ะแต่ว่าปลานี่ ปลาบ่มักปานใดค่ะนี่ตำส้มนี่เพิ่งเบ็ดมา ตำหน่วยหนึ่งเออสองหน่วยบักฮุงหน่วยหนึ่งนี่ค่ะปลาตำได้สามสี่เทื่อเด้อค่ะแต่ว่าแต่ละเทื่อที่เด็ดมานี่เด็ดมาสองเทื่อแล้วเนาะสองหน่วย เด็ดมาแล้วก็มาฝานฝานตำ ตำกินเทื่อนึงแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็เหี่ยว แล้วไปพุ่นละหลายมื้อเติบก็ไปเด็ดลูกใหม่มาก็มาสับกินสับไปฝานไปหน่อยๆค่ะก็กินแบบลางเทื่อกินคนเดียวเนาะ มันก็เลยแบบเออตำกินหน่อยๆจังซี้ ที่เหลือก็เหี่ยวกินทิ้งกินขว้างแต่อยู่ที่ต่างประเทศเหมือนกันนะคะซื้อมาแพงๆเนี่ยบางทีมันกินมัน กินไม่หมดเนาะกินคนเดียวสี่ห้าครั้งก็ พอดีเหี่ยวนะ
ตื่นมาเช้านี้นะคะแฟนของป๋าก็คือ ปูสาดไปเก็บบักทันค่ะ ซันบักทัน เพราะว่ามันจะเริ่มสุกแล้วไม่ ได้อยู่บ้านอาทิตย์หนึ่งนะคะ กลับมาพุทรา แก่ได้ที่แล้ว แล้วส่วนมากก็จะมีหนอนนะคะแต่ลูกเขียวๆแบบแข็งๆนั่นก็คือรสชาตินี่อร่อยได้ที่แล้วนะคะรสชาติมันอร่อยมากเลยนะคะมันติดที่ว่าหนอนมันเยอะ ลูกเขียวนี่จะกินได้แต่ลูกเหลืองไปแล้วนี่ก็คือมีหนอนทุก เม็ดเลย แต่เป็นพุทราที่ รสชาติดีมาก ถ้าจะกินแบบไม่ต้องมองเลยก็ก็คือได้อะได้โปรตีนนะแต่ว่าอันนี้ อดใจไม่ได้ที่จะกัดแล้วมองดูพอมองดูแล้วมันก็ได้ทิ้งเพราะว่ามันมีตัวหนอน นี่ก็จะเก็บแบบเน้นตัวเขียวๆแข็งๆนะถ้าใคร ไม่ ไม่มายไม่ถือสาว่าเออมันโปรตีนมันจะเยอะเกินไปก็กินได้เนาะ อันนี้ก็ปิ้งจีขนมปังตอนเช้านะ รองท้องไปก่อน สายๆหน่อยถึงจะกินข้าวนะคะกับบรรยากาศ เช้าเช้าเย็นสบายดีอยู่หน้าเตาได้สบายนะคะ อากาศเย็นบางวันก็หนาวนะคะ บางวันก็พอดีนะคะ แต่ไม่มีร้อนเลยช่วงเช้าน่ะ ยิ่งพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะคะ บ้านนอกก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ บรรยากาศ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเดือนธันวานะคะ วันที่หนึ่งถึงสิบสองธันวานี่ อย่าลืมมาเที่ยวงานทุ่งกันนะคะ ใครสะดวก โอ้ เสียงปลาบ้อนค่ะ โพ่นโตบักใหญ่หนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนมาค่ะป่าพามาเบิ่งกัน ปลาหมึก ปรุงรสของดองดองกินะคะ ดองกิควรจะมีที่อุดรนะ ชอบเข้าไปเดินมันมีของแบบ เยอะแยะมากมาย อันนี้เขาบอกก็เป็นกับแกล้ม โอ้กลิ่นวาซาบิ ปลาหมึกดิบเลยค่ะกล่องเล็กๆมันได้สองกล่องกินไปแล้วกล่องนึง ภาษายังคะญี่ปุ่นบ่ หนวดปลาหมึกเล็กๆ ปลากำลังต้มน่องควายค่ะ จะไปกินเที่ยงกับแม่ มีน้ำย่านางแล้วก็มีผัก ชะพลู แล้วก็ ก้านจอง กรุบดีดี ต้องกิเนี่ย ยุคกรุงเทพเนี่ยค่ะหลายสาขาได้ค่ะ ตามที่เช็คดูตาม Google เนาะแต่ว่าจริงๆแล้วก็ไม่รู้ว่ากี่ เท่าไหร่หรือที่เช็คได้ประมาณสามถึงสี่ อืม คืออยู่ค่ะกับแกม สะอ่อนนกด้วยค่ะ มันเศร้าตัว ไปแวะงานทุ่ง แวะงานทุ่งซื้อตะบังขอลาม จอดหน้าร้านเลยค่ะ หยิบจ่ายเงิน ซื้อมาเท่าไหร่สี่ ห้า ห้าบั้งนะคะ เพราะว่าเจ้านี่ซื้อมาซิมรอบก่อนนะคะ แล้วทีนี้มันอร่อยซื้อมาอันเดียวซื้อยี่สิบบาท อันนี้ห้าสิบนะคะซื้ออันเล็กมายี่สิบมาชิมเออมันอร่อยแล้วก็เขาทำสุกดี ย่านเจอแบบบ่สุกนะคะแต่เขาทำขายเขาทำมาถึงงานทุ่งอ่ะ มันต้องของดีเนาะ บ่ซั้นคันของบ่ดีอะตอนเขาซื้อไปแล้วของบ่ดี เขาก็สิเอามาคืนตั่ว มาเอาเงินคืนตั่ว อยู่ตั้งสิบสองวัน อืม หอมต้มน้องควายนะ ขออภัยคนที่ไม่กินนะ อื้อหือ สวยงามมากเลยนก อืม ระยะสายตา โอ้ยบ่เห็น อืม ไม่เห็นเลย ทุกคนนกอะไร เต็มเลย นกกระย่างบ่นกอิหยัง คอยาวๆนกเป็ด โอ้ เป็นเกือบยี่สิบตัวมั้งนั่น บรรยากาศหลังบ้าน เพิ่งเห็นนะคะเนี่ย แต่ก่อนบ่เห็นเลย ธรรมชาติ เขาผู้ใดปล่อยมา คือมันแนวเลี้ยงบ่ค่ะคือมันสัตว์สงวนคือมันอิหยัง นี่มันมีน้ำ มันมีทุ่งนา ไม่เห็นควายตัวนั้นละ นั่นค่ะ มันบินว่อนเลย เมื่อกี้แพนกล้องไปเจอครัวรกขออภัยด้วยนะคะ ป่าอยู่ไซฮกมองนั่น อืม ช้อนนี่จับไม่ได้แล้ว ร้อนแล้ว ต้มให้มันเปื่อยสักหน่อยนะ ได้ยินเสียงไล่นกไปแล้ว พึบไปแล้วค่ะ โอ้โห นกลง ขึ้นอย่างสวยงาม มืดอึคือเลยค่ะ มืดอึคือ ภาษาอุดร อุดร ภาษาอีสานขนานแท้นะคะ กินห้องทองกัน เดี๋ยวจะไปกินข้าวแล้ว กินข้าวกับข้าว มีแต่ข้าว มีแต่แป้ง หวานมัน อยู่เลยสี่แยกเทศบาลไปทางสี่แยกยี่ซุนนะคะ ยี่ซุน แล้วปรับไปปรุงนี่กันค่ะ ล้างไม้ล้างมือแล้วก็ไปปรุงอ่อมน้องควายไปก่อน มีลูกโดด ตะไคร้ ใบชะพลู ผักพายค่ะ ก้านจองหรือผักพายแยกบ่ค่อยออกแล้ว น้ำยานางค่ะ ผักในพื้นที่เอาใส่ไปเลย ใช้ข้าวเบียร์บางๆค่ะ โอ้ย คือมืดเถอะล่ะ มืดผักเลยค่ะ
ชิมให้ดูไม่ได้เลย ก้อนใหญ่ๆนี้ร้อนมากนะคะ ต้องรอให้อุ่นก่อน ซิมได้แต่น้ำค่ะ นี่ไข่สามันเนี่ย ไข่สา อุดร หนองคาย ขอนแก่น หนองบัวลำภู จังหวัดเลย กินแนวนี้นะคะ บางคน อืม ตอนหยาบๆก็สิมีอยู่ค่ะเนี่ย ต้องฟันดีให้กินได้ แพ็ค หิ้วไปบ้านพ่อกับแม่ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ เข้ามาทักทายกันแล้วก็ กดติดตามนะคะ ช่องปาไม่มีอะไรมากนะ ปาหาเพื่อนคุยเฉยๆเนาะ หาเพื่อนแบบ คุยแก้เหงาเฉยๆ ไม่มีอะไรมาก ขอบคุณผู้ที่ติดตามกันมา โดยตลอดนะคะ ปาสิกินอันนี้ให้หมดกันค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเสียเนาะ มันเปิดแล้ว ได้ลุยแล้ว บ๊ายบายค่ะ
ได้ความดีนะ